สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิกเกอร์ทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงครึ่งปีแรกตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงครึ่งปีแรกนี้ จะเป็นอย่างไรก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดาม อย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจ อยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริม มาดามเปิดสอนลูกเต๋า oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่นะคะ ใครที่สนใจดูดวง ตอนนี้มาดามมีโปรโมชั่น คือดูแบบพิมพ์ตอบนะคะ ใครมีคำถามน้อยๆ คำถามสั้นๆ ก็พิมพ์ตอบกันก็คือ สามคำถาม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ห้าคำถาม สองร้อยเก้าสิบเก้า หรือใครที่อยากจะโทรแบบเช็คดวงกันอย่างละเอียดก็มีครึ่งชั่วโมงมีแบบหนึ่งชั่วโมง ไปดูรายละเอียดที่ใน inbox ของมาดามได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูนะคะ ผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงครึ่งปีแรกนี้ ตัวตนของคุณเป็น เจ็ดหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้น เจ็ดหนึ่ง ในที่นี้ผู้ที่เกิดปีมะเมียอาจจะมีปัญหา หรืออาจที่จะต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางไม่ค่อยได้อยู่ติดที่นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่ออาจที่จะต้องเจองานงานเหนื่อยงานยากงานลำบาก หรือการเข้าไปข้องเกี่ยวกับปัญหาของผู้อื่น การเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่น หรือเป็นช่วงของการที่เรียกว่า เจองานท้าทายงานยากงานลำบากเลยทีเดียว ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียเองค่อนข้างใจร้อนนะ อารมณ์วู่วามนะคะ ดังนั้นน่ะ <coughs> เพลาๆลงหน่อย อย่าใจร้อนมากเกินไป อย่าอารมณ์วู่วามมากเกินไปใช้เหตุผล ให้ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ในที่นี้เขาเตือนว่าคุณจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ดังนั้นมันมีมันมีโอกาสที่จะทำให้มีเรื่องมีราวเข้ามาถึงตัวเราได้นะคะ มาดูถึงเรื่องการเงินของผู้ที่เกิดปีมะเมียกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดเมื่อกี้มาดามมีพูดอะไรผิดเพี้ยนปีไปต้องขออภัยนะ ยังเบอร์เบอร์ยาอยู่เพราะมาดามไม่สบาย เป็นหวัดมาตั้งจะสองอาทิตย์ละ แต่ไม่ใช่โควิดนะบอกก่อนนะคะ เพราะว่าตรวจโควิดแล้วไม่เป็น แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไอ ไอมากแล้วก็มีเสมหะแล้วแล้วมาเราเป็นก่อนกินเจไง แล้วดันมายังไม่ทันหายไอดีเลยมากินเจมันก็เจอของมันของมันของทอดมันก็เลยทีนี้ไอไม่หายคอก็เจ็บแล้วก็บวกกับว่าสอนออนไลน์ยาวติดกันสี่วันสอนตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี้ยมันใช้คำพูดเยอะแล้วบางทีเราก็คิดว่าเรายังไม่ได้อัดคลิปให้เพื่อที่จะมาดูดวงให้กับลูกดวงใน YouTube บ้างใน TikTok บ้างมาดามก็มาอัดพอพูดปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเหมือนกับเส้นเสียงเราเส้นคอเรามันระบมมันเจ็บมากดังนั้นก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะถ้าเกิดมีการพูดพูดผิดพูดเพี้ยนพูดปีดูปีมะเมียอยู่ไปพูดปีนู้นปีนี้ก็ต้องขออภัยดูที่ป้ายนะคะอ่ะมาต่อกันนะคะว่า <coughs> สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียเนี่ยการเงินของคุณในช่วงของต้นปีแรกไม่ดีเลยนะเพราะฉะนั้นเตือนเอาไว้นะคะว่าจะใช้จ่ายจะทำอะไรให้ระมัดระวัง ควบคุมการเงินให้ดีๆดูว่าอะไรที่มัน ควรทำอะไรที่มันควรซื้อหรืออะไรที่มันไม่ควรนะคะอะไรที่มันมีความสำคัญน้อยก็เอาไว้จ่ายที่หลังหรือว่ายังไม่ต้องซื้อเอาที่มันมีความสำคัญมากจ่ายไปก่อนไม่งั้นคุณจะชักหน้าไม่ถึงหลังมีเกณฑ์ของการเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวได้เลยทีเดียวจากการที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะแล้วบางทีค่าใช้จ่ายที่เราไม่คาดคิดเนี่ยมันจะมีเกิดขึ้นอย่างเช่นว่าอาจจะมีคนเจ็บป่วยญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะคะ เราจะต้องเสียเงินละถ้าญาติผู้ใหญ่ในที่นี้คือคุณพ่อคุณแม่ของเราล่ะหรือคือผู้มีพระคุณของเราที่เราปฏิเสธไม่ได้ล่ะนะคะเพราะในที่นี้เขาเตือนว่าน่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่นะที่เราคอยดูแลอยู่นะคะเจ็บป่วยขึ้นมาก็เราก็ไม่พ้นเรื่องเงินที่เราจะต้องเสียเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดปีมะเมียนะก็ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยอาจที่จะดูลำบากสักหน่อยนะแต่เดี๋ยวถ้าเราอดทนมันก็จะข้ามผ่านไปได้เพราะว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียในตำแหน่งโดมิโนตัวตนนะคุณเป็นคนกระตือรือร้นนะคุณไม่ยอมหยุดอยู่นิ่งหรอกเพราะนั้นก็เรียกว่าคุณอาจจะต้องเอาชนะกับโชคชะตาสักนิดนึงทีนี้ถ้าเกิดเดือดร้อนขึ้นมาจริงๆมันหมุนไม่ทันจริงๆเราจะไปพึ่งพาใครได้บ้างพึ่งพาญาติพี่น้องได้ไหมญาติพี่น้องโอ้พึ่งพายากนะอารมณ์แปรปรวนง่ายเวลาคุยกันปกติธรรมดาก็คุยกับเราดีหรอกแต่ถ้าเขาไปพึ่งพาปุ๊บนี่จะหงุดหงิดใส่เราทันทีนะคะเพราะฉะนั้นพึ่งพาญาติพี่น้องยากแต่สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่แล้วพอที่จะพึ่งพาได้เนี่ยเราจะขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมคุณแม่ไม่ได้นะคุณแม่เองก็มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่เพราะฉะนั้นพึ่งพาคุณแม่ไม่ได้ แต่สำหรับใครที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่คุณพ่อพอที่จะพึ่งพาได้นะคะพอที่จะพึ่งพาได้พูดคุยกับท่าน ท่านมีที่จะช่วยเหลือเราได้อยู่ ทีนี้สำหรับใครผู้ที่เกิดปีมะเมีย ใครที่มีเงินทุน อยากจะไปลงทุนนะคะ ใครที่มีเงินก้อนอยู่ คิดว่าเอ้ยมันปีหกห้าแล้วปีหน้าฟ้าใหม่มันน่าที่จะดีขึ้นแล้วแหละ โควิดมันน่าจะเบาลง ก็คิดอยากที่จะทำธุรกิจ ทีนี้การทำธุรกิจของคุณถ้าเกิดว่าเพื่อนมาชวนร่วมหุ้นด้วยเนี่ย จะดีไหม ถ้าทำแล้วจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าธุรกิจที่คุณจะลงทุนร่วมหุ้นถ้าเป็นผู้หญิง ไม่ว่าตัวผู้ที่เกิดปีมะเมียคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม แต่ถ้าเพื่อนที่เป็นผู้หญิงมาชวนลงทุนร่วมหุ้นด้วย เพื่อนคุณหนึ่งนะ คนที่คุณควรที่จะลงทุนด้วยเนี่ย เพื่อนคุณที่เป็นผู้หญิงคนนี้หนึ่งต้องมีอายุที่มากกว่าคุณ หรือถ้าอายุไม่มากกว่า เขาจะต้องมีเงินทุน มีหลักทรัพย์ มีสถานะที่ดีกว่าคุณนะคะ ถึงจะเขาถึงจะ support ธุรกิจตรงนี้ให้ข้ามผ่านไปได้ด้วยดี แต่ถ้าเขาด้อยกว่าคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรียกว่าอายุน้อยกว่า การเงินก็สู้คุณไม่ได้ ในที่นี้เขาจะดึงคุณไปเป็นคน support เขา ไปคอยที่จะจ่ายตรงคอยอุดช่องรั่วช่องโหว่ที่มันมีการขาดทุนเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพิจารณาแล้วตัดสินใจเอาเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นการที่เรียกว่าพอทำไปสักพักคุณจะทนกับไอ้สิ่งอย่างเนี้ยที่คุณจะต้องไปรับผิดชอบไม่ไหว ถ้าสำหรับใครที่ไปร่วมหุ้นกับคนที่เด็กกว่า หรือมีวุฒิภาวะที่ด้อยกว่าคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปร่วมกับคนที่อายุมากกว่าบอกได้เลยว่าธุรกิจจะก้าวหน้าก้าวไกลมีโอกาสโกอินเตอร์หรือมีโอกาสที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องนำเข้าส่งออกได้นะคะ <coughs> แต่สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่อยากรู้ว่าจุดอ่อน ในการทำงานของเราหรืออุปสรรคในการทำงานของเราคืออะไร จะมีไหม แล้วก็ เพื่อนร่วมงานหรือว่าเจ้านายเป็นคนแบบไหน ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียเนี่ยจุดอ่อนในการทำงานของคุณไม่มีนะ แล้วก็อุปสรรคในการทำงานไม่มี เพราะว่าคุณเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายนะคะ เข้ากับคนได้ง่ายแล้วคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นคนที่มองการไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนร่วมงานเขาก็จึงให้ความรักความเมตตากับคุณ เข้ากับคุณได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นคุณจะเจอเพื่อนร่วมงานที่ดี เจ้านายเจ้านายค่อนข้างอารมณ์แปรปรวนนะนะคะ เจ้านายเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวน พูดจาอาจจะดูเสียงดังไปสักนิดนึง แต่ว่าถ้าความเก่งความสามารถของคุณ ก็จะทำให้ทำให้เจ้านายมีความรู้สึกว่า เออ คุณเขาต้องพิจารณาเขาต้องเก็บคุณเอาไว้แหละ เขาอาจจะเอะอะโวยวายกับคนอื่น แต่สำหรับกับคุณแล้วเขาจะแลดูนิ่งๆ ไม่ค่อยกล้าว่าจากความเก่งความสามารถของคุณนะคะ ทีนี้มาดูถึงว่า สำหรับใครที่มีธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกเนี้ยลูกน้องบริวารเป็นคนยังไง ได้ลูกน้องบริวารเก่งนะ เพราะฉะนั้นดูแลรักษาลูกน้องบริวารไว้ให้ดีๆ อย่าไปใส่อารมณ์ทำให้เขาต้องเข้าๆออกๆ แต่ในที่เนี้ยบอกได้เลยว่าคุณเข้ากับลูกน้องได้ดีนะคะ แล้วลูกน้องก็รู้สึกว่าอยู่แล้วมีความสุข เพราะเวลาคุณมาคุณจะ ดูเหมือนกับว่าทำให้เขาสนุกทำให้เขามีความสุขมากกว่าเครียด ดังนั้นลูกน้องบริวารก็จึงอยู่กับคุณทน แต่ว่า อย่าทำ เอ่อ เขาเรียกว่า อย่าทำให้ลูกน้องเหลิงด้วยการที่ว่าอ่อนเกินไปก็ไม่ดีนะ มันก็ต้องมีความพอดิบพอดีเกิดขึ้นนะคะ ไม่งั้นลูกน้องอาจจะล้ำเส้นเรา ไม่เกรงใจเราไม่กลัวเราก็ได้นะคะ สำหรับการที่เรียกว่าโอ๊ยจะรักลูกน้องจะเก็บเอาไว้แล้วเราไปอ่อนกับเขาเกินไป ให้เขาล้ำเส้นเรามากก็ไม่ดีนะ ทีนี้มาดูเรื่องความรักของผู้ที่เกิดปีมะเมียกันบ้างนะคะ มีเกณฑ์จะพบรักนะคะสำหรับผู้ที่เกิดมีปีมะเมียคนโสดนะ มีเกณฑ์จะพบรักเจอคนที่ถูกอกถูกใจ สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วแต่เราจะเจอคนที่เจ้าชู้มีเสน่ห์ ดังนั้นสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียเช็คดูให้ดีๆนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า คนที่เข้ามาในชีวิตเราอาจจะโสดไม่จริง หรือบางทีที่เขาเข้ามาเขาอาจจะกำลังมีปัญหากับคู่ครองของเขา แล้วเขาทะเลาะกัน แล้วเหมือนเลิกกันอะแต่มันเลิกยังไม่ขาดนะคะ ยังไม่ได้เลิกกันอย่างจริงจัง อาจจะเป็นการที่โมโหและต่างคนต่างไปต่างไปแยกกันอยู่ แล้วมาเจอเรา มันก็รู้สึกเหมือนเราเป็นที่พักพิงใจ เข้ามาจีบแต่เรานะชอบจริง แต่เขาน่ะก็ยังลังเลกับครอบครัวเก่าอยู่ แล้วบังเอิญกลับไปคืนดีกันได้ อีกทีนี้ระวังการเป็นรักสามเศร้าเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะ ผู้ที่เกิดปีมะเมียสำหรับคนโสดนะ ทีนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ผู้ที่เกิดปีมะเมียไม่ค่อยมีเวลาให้กับคู่ครอง สิ่งที่สำคัญที่สุดการไม่มีเวลาให้กับคู่ครอง คุณต้องพูดต้องแจงให้รู้นะว่า ช่วงนี้การเงินไม่ค่อยดี จึงต้องทำงานให้หนักกว่าเดิม เพื่อที่จะได้ให้เงินเนี่ยหมุนทันการใช้จ่ายภายในครอบครัว ดังนั้นช่วงนี้คู่ครองของคุณกำลังระแวงอยู่ว่าคุณมีคนอื่นหรือเปล่า นะคะ เขากำลังระแวง เขากำลังหึงอยู่ แต่บางทีอาจจะไม่แสดงออก อาจจะระเบิดอารมณ์ทีเดียวในตอนที่รู้สึกว่าหรือมันใช่ หรือบางทีคุณเหนื่อยจากงานมาแล้วคุณดูนิ่งๆ หรือบางทีคุณเหนื่อยจากงานมาแล้วคุณนอนเลย อย่างเงี้ย เอ้ย ต้องมีคนอื่นแน่ๆ กลับก็ไม่ตรงเวลา หรือบางทีก็อ้างว่ามีทำงาน ทำงานเพิ่ม ทำงานเพิ่ม ไม่รู้เพิ่มจริงหรือเปล่า คุยกันนะคะ อย่าให้มีปัญหาเกิดขึ้น เพราะว่าคู่ครองของคุณกำลังระแวงคุณอยู่ อ่ะ มาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพในช่วง ครึ่งปีแรกนี้ผู้ที่เกิดปีมะเมียก็เครียดบ่อยนะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบสมอง ระบบประสาทนะคะ ระบบสมอง ระบบประสาทต่างๆ ให้ระวังเกี่ยวกับว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียใครที่ใช้สายตาอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นานๆนะคะ ระวังการเป็นจอประสาทตาด้านขวาเสื่อมนะคะ เพราะว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับจอประสาทตาด้านขวาเสื่อมเกิดขึ้น หรือระวังการเครียดจากการทำงาน เครียดจากภาวะเศรษฐกิจในครอบครัว เครียดจากภาวะเศรษฐกิจในตัวเอง หรือว่าเครียดจากธุรกิจของตัวเราเองนะคะ จะส่งผลทำให้คุณนอนไม่หลับ แล้วมันก็จะ มีผลกับระบบต่างๆในร่างกาย อาจจะเป็นภูมิแพ้ บางทีจะเป็นภูมิแพ้โรคผิวหนังนะคะ เพราะว่าการที่เรานอนไม่หลับเนี่ย ต่อมน้ำเหลืองเราจะทำงานผิดปกติ แล้วส่งผลให้เป็นภูมิแพ้โรคผิวหนังแบบรักษาไม่หายเกิดขึ้นได้ด้วย ระวังการติดเชื้อนะคะ ผู้ที่เกิดปีมะเมียระวังการติดเชื้อจากทางอากาศจากภูมิแพ้ เพราะฉะนั้นโรคอุบัติใหม่อย่างเช่นโควิด อย่าไว้วางใจอย่าชะล่าใจว่าเอ๊ะเหมือนมันเบาลงแล้วนะ แมสก็ต้องอยู่เอ่อต้องต้องใส่แล้วก็ต้องเอาแมสที่มันดูปกป้องเราปิดมิดชิดดีนะคะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเอาอย่างนี้แล้วมันหายใจสะดวกดีโหวตรงนู้นโหวตรงนี้อย่าประมาทคนไทยนะเพราะอะไรมันเบาลงนิดปุ๊บนะประมาททันทีเลยไม่ต้องว่าใครเตือนสติตัวเองอยู่ด้วยเหมือนกันพอรู้สึกว่าช่วงนี้แถวแถวบ้านมันเบาๆลงไม่อยากใส่แมสเลยมันอึดอัดมันก็ไม่ได้ไงเพราะเราพยากรณ์เรารู้อยู่ว่าปีเราระวังนะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็เช่นกันค่ะครับคนที่เกิดปีมะเมียระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องว่าภูมิแพ้ที่อากาศนะคะจะทำส่งผลทำให้คุณอ่ะอาจจะเป็นต่อมทอนซิลอักเสบใครที่เป็นไทรอยด์มีมีเกณฑ์ของการเป็นไทรอยด์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่นั่งทำงานนานๆแล้วไม่ลุกขึ้นขยับเขยื้อนอย่างเช่นว่าคนทำงานออฟฟิศอยู่หน้าโต๊ะคอมนานๆอย่างเช่นคนที่ขับรถนะคะคนที่ขับรถไม่ว่าจะขับรถอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่หรือรถบริการต่างๆคุณนั่งอยู่กับที่ทำงานนานๆเช่นกันออฟฟิศซินโดรมมาใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็เป็นเช่นกันนะพวกขี่ Grab พวกส่งอาหารพวกที่แบบว่าโอ้ยบ้าหาเงินน่ะจบคิวนี้ต่อคิวนั้นเลยแล้วคุณอยู่แต่กับบนรถมอเตอร์ไซค์อ่ะท่าเดิมๆนานๆนะเพราะฉะนั้นการนั่งก็มีการกดทับเกิดขึ้นมันมันมีโอกาสที่ทำให้กล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขาอ่อนแรง ก็จะทำให้มีมีผลต่อ เอ่อแขนบ่าไหล่เอวหลังสะโพกต้นขาแขนบ่าไหล่ก็กล้ามเนื้อแขนอ่อนแรงไหล่ติดสะบักจมนะคะหรืออาจจะทำให้เราปวดหลังปวดกระดูกแล้วก็กระดูกทับเส้นประสาทได้หรือบางทีนั่งทับนานๆสลักเพชรจมทำให้กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงได้ด้วยนะคะก็เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะระวังการกินอาหารไม่เป็นเวล่ำเวลาจะทำให้คุณเป็นกรดไหลย้อนหรือเป็นโรคกระเพาะสำหรับใครที่เป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วมีเกณฑ์ที่จะหวนกลับมานะคะ ในที่นี้ระวังเกี่ยวกับการกั้นปัสสาวะด้วยนะสำหรับใครที่ชอบกั้นปัสสาวะระวังการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะนะคะเพราะว่าคุณกั้นปัสสาวะนานๆแล้วแทนที่จะเป็นแค่เพียงกระเพาะปัสสาวะอักเสบไม่มันจะลามไปถึงการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะได้ด้วยแล้วก็มีเกณฑ์ของการที่จะเป็นนิ่วนิ่วในถุงน้ำดีนิ่วในกระเพาะปัสสาวะนิ่วที่กรวยไตได้ด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเสงนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็แล้วแต่มีเกณฑ์ของการที่หย่อนสมรรถภาพทางเพศนะคะอาจที่จะมีความรู้สึกว่าสมรรถภาพทางเพศใช้ไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะคะ แต่สำหรับผู้หญิงก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องมดลูกรังไข่มีเกณฑ์ของการมีซีสต์มีเนื้องอกเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นควรไปตรวจอารมณ์เรื่องแปรเริ่มแปรปรวนสำหรับคนที่ สี่สิบ อัพไปแล้วก็เริ่มมีอาการของการอารมณ์แปรปรวนสาเหตุมาจากการที่เริ่มวัยทองแต่ถ้าสำหรับผู้ชายก็ให้ระวังต่อมต่อมลูกหมากบวมโตนะคะ แล้วไปเบียดกระเพาะปัสสาวะทำให้ฉี่ติดขัดเกิดขึ้นได้ด้วย ระวังการเดินการเหินหน่อยนะคะ ผู้ที่เกิดปีมะเมียระวังการมองพื้นเนี่ยสูงสูงต่ำไม่เท่ากัน แล้วจะทำให้เราพลัดตกหกล้ม หรือว่าอาจจะเดินเตะนู่นเตะนี่โดยที่ไม่ทันได้มองเดินแบบประมาทหรือบางทีเดินเร็วเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงหรือแม้กระทั่งถึงขั้นที่เรียกว่าต้องเข้าเฝือกกันได้เลยทีเดียวนะคะ มาดูถึงว่าสำหรับอ๋อการมาดูอุบัติเหตุว่าจะมีอุบัติเหตุหรือจะมีคดีความอะไรเกิดขึ้นไหมสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะ อุบัติเหตุไม่มีนะ คดีความไม่มีนะคะ แต่ว่าสุขภาพไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นมาดามแนะนำนะคะว่าคุณควรที่จะ <coughs> ไปทำบุญด้วยการที่ว่า ถ้าถ้าวัดเขามีการทำบุญทำทางเข้าทำทำทางเข้าหรือที่ไหนมีทำทำทางเข้าวัด หรือว่า มีการซื้อที่ดินนะคะ คุณก็ทำบุญตรงนั้นไปเลยนะ ซื้อที่ดินให้วัด หรือบางทีอาจที่จะไปล้างห้องน้ำวัดก็ได้นะ เพื่อที่จะให้เราหมดทุกข์หมดโศก หรือซื้ออุปกรณ์ที่ทำความสะอาดนะคะ อย่างเช่นว่าน้ำยาล้างห้องน้ำ แปรงขัดห้องน้ำ แปรงขัดพื้น ไม้กวาด น้ำยาล้างจาน ซื้อไปให้มันครบเจ็ดอย่างนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการที่ว่าทำให้ปัดเป่าในสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตเราออกไป ทำให้ชีวิตเราอะสะอาดขึ้น ทำให้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ปัดเป่าออกไปนะคะ แล้วก็สวดมนต์ในที่นี้ต้องบอกเลยว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียควรสวดมนต์นั่งสมาธิบท มงกุฎพระพุทธเจ้าชินบัญชรยอดพระกันไตรปิฎก บารมีสามสิบทัศแล้วตามด้วยบทชนะมารนะคะ กรวดน้ำแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์แล้วกรวดน้ำอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรกล่าวอโหสิกรรมและกล่าวขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรหมั่นทำ ตลอดนะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเพราะว่าเราอาจที่จะ พบกับการที่เรียกว่าเหมือนมีหนี้เวรกรรมเก่ามารบกวนเรานะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะ ทีนี้มาดูว่า เอ่อ การแนะนำนะคะที่ให้แก้ไขแนะนำไปแล้วมาดูถึงวัยรุ่นวัยเรียนบ้างนะคะ อยากรู้ว่าปีการศึกษาปีที่สองนี้จะเป็นยังไง เพราะปีปีการศึกษาเทอมแรกมันเป็นการเรียนแบบออนไลน์แล้วเทอมสองล่ะ มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไหมโดยเฉพาะคนที่เขาจะรู้สึกกลัวที่สุดคือคนที่อยู่ม หก กำลังจะเข้ามหาลัย เพราะฉะนั้นอยู่ม หก ที่กำลังจะเข้ามหาลัยเนี่ยคาดหวังยากเลยนะกับการเรียนของคุณถ้าคุณไม่ตั้งใจนี่บอกได้เลยนะว่าคุณมีโอกาสที่จะพัง คุณมีโอกาสที่จะไปไม่ถึงฝันของคุณแน่ คุณก็ต้องเรียนมหาลัยเอกชนนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีกำลังทรัพย์พอก็คุณอาจจะไม่เดือดร้อน แต่ถ้าใครที่จำเป็นที่อยากจะเข้ามหาลัยรัฐบาล อยากจะสอบเผลอๆอยากจะสอบชิงทุนซะด้วยซ้ำไป มันจะยากสักนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ใส่ใจในที่นี้นะคะ มันเป็นการที่เรียกว่าคาดหวังอะไรไม่ได้เลย คุณต้องตั้งอกตั้งใจอย่างหนักกว่าเดิมเยอะนะคะ แต่สำหรับคนที่เรียนระดับมหาลัยแล้วเนี่ย ดูจะเรื่อยๆเฉยๆมากเกินไปสักนิดนึงนะสำหรับเทอมสองเนี่ยกระตือรือร้นให้มากหน่อยไม่งั้นคุณจะเครียดได้ในโอกาสข้างหน้า จะคิดว่าการเรียนระดับมหาลัยเนี่ยมันไม่เหมือนการเรียนระดับมัธยมนะสำหรับใครที่เข้าใหม่เนี่ยอาจจะประมาท เพราะชินกับการใช้ชีวิตแบบมัธยมคุณมีโอกาสถูกซิ่วได้นะคะ อ่ะทีนี้ก็ คุณมีโอกาสถูกทายออกแล้วก็ต้องไปซิ่วใหม่เออนะเดี๋ยวจะหาว่าเราใช้คำพูดที่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทีนี้มาดูว่าสังคมมองผู้ที่เกิดปีมะเมียเป็นคนแบบไหนนะคะ สังคมมองว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่คนกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงกับการทำอะไรแปลกๆใหม่ๆ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าบางทีคุณก็ใจนักเลงมากเกินไปกับการจ้ากล้าได้กล้าเสียแต่ก็ยังดีว่ายังมีกฎมีระเบียบกับการที่จะลงทุนวางแผนในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นถือว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ แต่ในที่นี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะก้าวร้าวนะคะ ก้าวร้าวในที่นี้ถ้าคนที่มองภายนอกมองผิวเผิน จะรู้สึกว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียมองแล้วเป็นคนก้าวร้าว แต่จริงๆแล้ว ถ้าว่าเข้ามาคบเข้ามาสนิทแล้วจะรู้เลยว่าคุณเป็นมีนิสัยแข็งนอกอ่อนใน เหมือนทำกำแพงไว้ป้องกันตัวเอง เพราะรู้ว่าเป็นคนขี้ใจอ่อน ขี้ใจบุญ ขี้สงสาร ชอบช่วยเหลือ จึงทำตัวให้แลดูแข็งเข้าไว้ คนจะได้เข้าถึงยากสักนิดหนึ่งนะคะ แต่สำหรับธุรกิจของผู้ที่เกิดปีมะเมียใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว อยากรู้ว่าแล้วปีนี้ล่ะจะเป็นยังไงนะ ในช่วงครึ่งปีแรก ครึ่งปีแรกสำหรับธุรกิจของคุณเริ่มที่จะ ป่าเอ่อเขาเรียกว่าเริ่มที่จะพัฒนาดีขึ้นนะคะ แต่ว่าต้องใช้ความอดทนนะ ค่อยเป็นค่อยไปนะ ถ้าไม่อดทนเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะทิ้งเลยนะคะ กว่าที่มันจะฟื้นตัวต้องใช้ความอดทนสักนิดนึง ถ้าคุณอดทนแล้วมันจะข้ามผ่านแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ธุรกิจคุณหันมาสร้างรายได้ให้คุณเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาใหม่ได้นะคะ สำหรับโชคลาภของผู้ที่เกิดปีมะเมียถามว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภไหมมีโชคลาภจากการบอกต่อ หรือว่าบางทีเนี่ย อาจจะมาจากเซนส์มาจากลางสังหรณ์ของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเซนส์บอกว่างวดนี้มีโชคก็ซื้อ ถ้าเซนส์บอกว่ามีความรู้สึกอย่าเสี่ยงเลย มันไม่ถูกหวยหรอก มันไม่ได้หรอก อย่าไปซื้อนะคะ เพราะเซนส์เขาเตือนสติคุณแล้ว ดังนั้นน่ะสิ่งที่จะดีที่สุดสำหรับการที่มีเซนส์พิเศษมาคอยเตือนเรา เราก็สวดมนต์นะคะ อย่างที่มาดามบอกไปทีแรก สวดมนต์แล้วก็ถวายผลบุญให้เทพทุกๆองค์ที่ปกปักรักษาตัวเรา เท่ากับว่าท่านก็จะได้อิ่มทิพย์ในบารมีที่คุณสร้าง แล้วก็จะได้มีกำลังที่จะมาช่วยสนับสนุนคุณแอะเอ่อส่งเสริมคุณ ปกป้องคุณทำให้อะอะไรที่มันจะเกิดขึ้นว่ามันหนักมันจะได้เป็นเบานะคะ ก็มาดูว่าศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีไหมสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะคะ ศัตรูเปิดเผยศัตรูเปิดเผยเนี่ยเป็นผู้ใหญ่กว่าเรานะ มีนะคะ แต่ในที่นี้เขาดูจะยังดูนิ่งๆอยู่นะ ยังไม่คิดที่จะทำอะไรคุณ เพราะเขาดูว่าชีวิตคุณตอนนี้ก็ลำบากอยู่แล้ว ก็เลยยังดูนิ่งๆ แต่ถามว่าเขานิ่งแล้วเขาจะหยุดไหมไม่เขาเป็นคนอาฆาตคนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทำให้เขาเกลียดเนี่ย ถึงแม้เขาจะดูนิ่ง ถึงแม้เราจะเข้าไปทำดีกับเขายังไงเนี่ย แต่ในใจเขาอะยังละไว้ ยังมียังมีแอบแฝงของการที่ยังเกลียดเราอยู่ ยังหมั่นไส้เราอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาจะดูนิ่งไปเท่านั้นเอง แต่ศัตรูลับๆไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมียแล้วนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe แล้วที่สำคัญแชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานให้ผู้ที่เกิดปีมะเมีย คุณก็ได้บุญด้วย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งถือว่าเป็นค่าครูสำหรับมาดามณัชแล้วกันนะคะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ